ชัยภูมิส่งเข้ามาประกวด เออเหอะทำมาน่ารักมากเลยดูสิดู ครุฑเฉียง2022อย่างละ1เหรียญ ครุฑเก้าเหลี่ยม2เหรียญ เฟืองรอ5 1เหรียญ ครุฑตรง25 25 2เหรียญอ่ะโอเคดูรายการแล้วก็มาดูเหรียญจริงกันเนี่ยเลย โอเคครุฑตรง2เหรียญนะคะครุฑตรง2525 2เหรียญค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะครุฑตรง2เหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมถ้าแท้รับ30 บาทอันนี้ แท้อยู่ค่ะแต่เขาบอกบอบช้ำมากน่าจะผ่าน อะไรนะโอ้โห <laughs> เนื้อหายกันไปเลยไม่เป็นไรให้เลยแล้วกันเพราะว่า เนาะแล้วก็ไม่ได้เจตนาที่จะโอ้ยเนื้อหายเขาไม่ทำอะไรขนาดเนื้อบุ๋มหายไปเลยนะคะก็เนี่ยค่ะได้30 บาท2เหรียญก็คือได้60 บาทนะคะ60อันนี้ก็40เนี่ยค่ะ4เหรียญนี่ได้100 บาทละเห็นไหมถ้า ท่านเก็บไว้นะคะเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกเป็นอะไรก็ได้นะคะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูในวันข้างหน้าก็ได้แต่ถ้าท่านต้องการที่จะใช้เงินหรือไม่เก็บแล้วไม่สะดวกที่จะเก็บแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นเงินส่งมาได้เลยค่ะเนี่ยร้อยหนึ่งก็คุ้มค่าส่งนะว่าไหม เงิน100ก็ซื้อของกินได้แบบนะหลายมื้อเหมือนกันนะกับข้าวอ่ะ100อะเนี่ยเห็นไหม ก็เงินเป็นเงิน100เนาะเดี๋ยวนี้เงินนะคะยากจะตาย100ก็มีความหมายแล้วสำหรับ ชีวิตอย่างป้านาถนะป้านาถไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะพูดถึงตัวป้านาถเองอะอายุรุ่นนี้แล้วอะจะไปทำอะไรได้ใช่ไหมคะจะไปทำงานก็ไม่ไหวแล้วอะเนาะ เงิน100เนี่ยมีความหมายมากสำหรับป้านาถนะคะ อันนี้จะเป็นครุฑเฉียงรับเหรียญละ10 บาทมองแทบไม่เห็นเลยว่าเป็นครุฑเนาะแต่ไม่เป็นไรให้ค่ะป้านาถให้ป้านาถไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะป้านาถที่บอกอ่ะป้านาถทำเพื่อเพราะมีความสุขป้านาถทำแล้วป้านาถมีความสุข ถ้าทำแล้วเครียดทำแล้วโอ้โหคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะไม่ไหวอะนะไม่มีความสุขอย่าไปทำเพราะฉะนั้นอะไรที่ปล่อยผ่านได้ทำให้เรามีความสุขนะเราเป็นผู้ให้ จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะเนี่ยค่ะ ให้ไปเลย ขายคงไม่ได้หรอกนะ <laughs> คงขายไอ้เครื่องขายอ่ะไม่มีใครซื้อแล้วแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้แต่ไม่เป็นไรให้ถือว่าให้กันจริงๆนะคะป้านาถทำเพราะมีความสุขจริงๆใครก็บอกว่าอู้ยอายุอย่างนี้แล้วยังมานั่งทำโอ้ฉันมีความสุขถ้าฉันอยู่บ้านนะฉันคงติดเตียงแหละคงจะเป็นผู้ป่วยอ่ะใช่ไหมคะขอให้ทำออกนอกบ้านแล้วได้ไปพูดไปคุยเนี่ยยังเรื่องเหรียญเนี่ยไปคุยกันเรื่องเหรียญนักสะสมด้วยกันเนี่ยมีความสุขค่ะแลกเปลี่ยนกันป้านาถยังเป็นห่วงเลยป้าไม่มีใครสานต่อแต่ยังดีว่าป้านาถยังมีทีมงานน้องๆอ่ะน้องที่อยู่ในกลุ่มที่ขายเหรียญด้วยกันอ่ะเขามาช่วย ค่ะก็ถือว่านั่นแหละก็เป็นอาจจะเป็นสานต่อเพราะคน มาขายแล้วก็บางคนน่ะมาขายเขา เหรียญที่เขาเอามาน่ะเขาขายไม่ได้เลย เป็นเหรียญที่บางทีตังทอนปกติเลย เราก็ต้องให้ค่ารถเขาอะค่ะ แล้วก็ภูมิใจนะ เราได้ให้อะอย่างน้อยก็200 300อะให้เขาไปช่วยค่ารถเขาเขาเอาเหรียญมาให้ ถึงจะไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรกันก็ไม่เป็นไรก็ให้ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการให้ก็มีความสุขอะจริง ๆ ถ้าใครได้อยู่ในจุดป้านาถนะ ได้ทำแบบนี้แหละ แล้วจะมีความสุขค่ะ แล้วจะภูมิอกภูมิใจในแบบในตัวเองได้แบบช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ